สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะมาอัปเดตกันหน่อยนะเพื่อนๆตัว VEO 3 สร้างโฆษณาด้วย JSON ฟีเจอร์นี้นะคะเป็นตัวอัปเดตใหม่ล่าสุดจากอากูอีกแล้วค่ะ บอกเลยนะว่าเด็ดจริงๆนะจากที่ตุ้มใช้เนี่ยทำวิดีโอโฆษณาแบบทีวีแบบสื่อเจ๋งๆอะในคลิกเดียวนะ เพราะ prompt ของ JSON เนี่ยมันครอบคลุมและสั่งได้ละเอียดกว่าวาง prompt ภาษาอังกฤษธรรมดาเพื่อนๆ ทีนี้เดี๋ยวตุ้มเปิดตัวอย่างให้ดูนะ จากที่ตุ้มไปทดลองเล่นทดลองสร้างกันมา เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพและเข้าใจมากขึ้นค่ะ
Eau Tendre by Chanel, a breath of freshness wrapped in elegance.
โอ้โห เป็นไง เลิศปะ นี่แหละคือเจสันโฆษณาโคตรจึ้งแม่ คือแบบว่าเขาทั้งตัดต่อใส่เสียงใส่ sound พากย์ให้อีก สุด สุดเลย สวยปะ เนี่ยคลิกเดียวนะ ได้วิดีโอสวยๆแบบนี้ไปใช้เลยนะ อันนี้คือ JSON VEO 3 นะ ตัวใหม่ล่าสุดหรือ VEO 3 ของ Google นั่นเอง และทีนี้นะคะ เรามาดูกันต่อว่าตัว JSON เนี่ยมันคืออะไรนะคะ JSON เนี่ยจริงๆอ่ะมันคือภาษา Java นะ เป็นภาษาที่ใช้สำหรับเก็บข้อมูลในรูปแบบตัวหนังสือ ใช้งานง่ายมากค่ะ เป็นเหมือนแบบฟอร์ม ให้คอมเนี่ยเข้าใจว่าเราอ่ะต้องการอะไรก็เขียนลงไปในฟอร์มนั้น ส่วน VEO 3 หรือ VEO 3 เนี่ยคืออะไรสำหรับมือใหม่ที่ไม่เคยใช้งานนะ VEO 3 นะคะคือแพลตฟอร์มของ Google เป็น AI ที่สร้างวิดีโอหรือสร้างภาพนิ่งเป็นวิดีโอได้ ชื่อเต็มของเขาเลยคือ Video to Video หรือ Image Video นั่นเองค่ะนะ อันนี้ก็คือ VEO 3 แบบง่ายๆเลย สามารถสร้างวิดีโอคำสั่งจาก prompt หรือ JSON ก็ได้ บอกรายละเอียดได้ เช่น ความยาวกี่นาที วินาทีเท่าไหร่ มุมกล้อง ตัวละคร ท่าทาง ใส่เสียงพูดครบเลยเลิศไหม อันนี้คือ VEO 3 นะ สรุปง่ายๆเลยค่ะ ก็คือ JSON เนี่ยคือภาษาที่ใช้เขียนคำสั่ง ส่วน VEO 3 คือ AI ที่ใช้สร้างวิดีโอ เวลาเราเอามารวมกันแล้วเนี่ย ก็คือการเขียนคำสั่งให้ VEO 3 ทำงานแบบละเอียดตามที่เราต้องการนั่นเอง เดี๋ยวเริ่มกันเลย อันนี้อธิบายแบบกรุบๆนะ ให้มือใหม่เข้าใจไปด้วย และเริ่มทดลองใช้งานไปด้วยกันเลยในคลิปนี้นะเพื่อนๆ แล้วมันแตกต่างยังไงนะคะสำหรับวิดีโอที่ใส่คำสั่งเป็นภาษาอังกฤษ เออ มันต่างยังไง เพราะ JSON นะมันเป็นโค้ดแบบเนี้ย เนี่ย ตุ้มขึ้นภาพให้ โค้ดเหมือนภาษาโปรแกรมเมอร์เขียนอะแต่เวลาที่เราไปสร้างวิดีโอเนี่ย เราส่วนใหญ่ก็คือใส่ prompt เป็นอังกฤษถูกไหมนะ แต่อันเนี้ยเป็นตัวใหม่เลย ต่างยังไง เรามาดูกันนิดหนึ่งนะคะหนึ่งเลยการใส่คำสั่งเป็นภาษาอังกฤษตรงๆ หรือ prompt แบบธรรมดา เราพิมพ์ประโยคตรงตัวไปได้เลย เช่นเราต้องการอะไรแล้วก็พิมพ์ภาษาอังกฤษลงไปถูกไหม AI จะตีความตามที่เราเขียนเลย ซึ่งบางทีเนี่ยค่ะ มันตีความผิดด้วยนะ บางทีก็ข้ามรายละเอียดของเราไปบ้างทำให้วิดีโอที่เรา gen ออกมาเนี่ยค่ะ บางทีมันก็ตกหล่นหรือไปคนละทิศคนละทางเลย หรือไม่ได้ตามสิ่งที่เราต้องการแบบ100%นะ เหมาะกับคนที่ต้องการความไว ความแบบไม่ต้องเป๊ะมากอะใช้แบบนี้ได้ 2. การใช้ JSON VEO3 เหมือนเรากรอกแบบฟอร์มให้ AI แบบละเอียดเลยอันนี้ ความยาวกี่วินาที ตัวละครเป็นผู้ชายผู้หญิง ผิว สีผม เสื้อผ้า ท่าทางต้องการทำอะไรอยู่ถือของนั่งเดินสนุก หัวเราะ ใส่เสียงพูดเป็นข้อความได้ AI เนี่ยจะทำงานตามสิ่งที่เรากำหนด เป๊ะกว่าเขียน prompt ภาษาอังกฤษนั่นเอง อันนี้คือความต่างกันนะเพื่อนๆนะคะวิธีเขียนคำสั่ง เดี๋ยวเรามาลองเวิร์กช็อปกัน ใครที่ยังไม่เคยใช้ตัว Gemini Pro นะ โหลดได้เลยนี่ มือถือทุกรุ่นนะคะใช้ได้เลย Android iPhone ดาวน์โหลดซะนะคะแล้วก็สมัครให้เรียบร้อยนะคะใครที่ไม่เคยใช้งานตัว Pro ตุ้มแนะนำนะ ตัวนี้มันต้องใช้เป็นตัว Pro นะ มันถึงจะใช้งานได้ ก็กดเข้าไปทดลองสมัครได้เหมือนตอนนี้ Google เขาแจกให้เรานะ สมัครทดลองฟรี 1 เดือนเล่นได้เลยเต็มกราฟสร้างผ่านมือถือได้ทุกรุ่นเลยนะคะ เดี๋ยวใครที่โหลดเสร็จแล้วหรือใครที่มี Gemini Pro อยู่บนมือถืออยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมาเขียนพร้อมกัน เขียนยังไงให้มันออกมาเป็นเหมือนโฆษณาที่ตุ้มเปิดให้ดูเมื่อช่วงต้นคลิปนะคะวิธีการเขียน prompt แบบ JSON เนี่ยค่ะสำหรับการสร้างวิดีโอโฆษณา มันจะมีความคล้ายกับการเขียน prompt ภาษาอังกฤษธรรมดานะ เราต้องระบุก่อนว่าสินค้าเราคืออะไร อย่างตัวอย่างตุ้มทำเป็นน้ำหอม Chanel เมื่อกี้ เออ แล้วก็ฉากแรกเลยต้องบอกไปด้วยนะว่า เขียน prompt แบบเจสันนะคะฉากเพื่อนๆโน้ตนะแคปจอนี้ไว้ก็ได้นะคะฉากแรกเป็นอะไรเหมือนเราจินตนาการในหัวว่าอยากให้ผู้หญิงคนนั้นน่ะแสดงอะไร อย่างตุ้มทำคลิปโฆษณา Chanel ตุ้มก็จินตนาการไว้แล้ว เออ ผู้หญิงอะต้องฉีดน้ำหอมสวยๆ แนว luxury หน่อย เออ ตุ้มก็จะระบุไปเลยว่าฉากแรกให้เป็นผู้หญิง แสดงท่าทางฉีดน้ำหอมแบบฟึดฟึดฟึดและน้ำหอมลอยออกจากของขวัญ ตรงเนี้ยค่ะที่ตุ้มขีดเอาไว้เนี่ยเพื่อนๆไปแต่งเติมได้นะ เปลี่ยนเป็นสินค้าของตัวเองได้นะคะ ตรงและลอยออกจากกล่องของขวัญเนี่ย ตรงเนี้ยมันคือเหมือนเราเพิ่มกิมมิคเพิ่มลูกเล่นเข้าไป ให้ AI มันแสดงให้มันสร้างวิดีโอแบบต้นฉบับเนี่ยออกมา และก็มีดอกไม้สีชมพูระเบิดตุ้มมาด้วย เป็นไง อันนี้คือฉากในหัวของเราทั้งหมดนะคะ ที่ตุ้มจินตนาการเอาไว้ และก็เอาออกมาให้ AI ทำให้ เลิศปะ เออ เลิศนะ อันนี้คือมันเป็นกิมมิคนะ จากแสดงท่าทางและลูกเล่นเพิ่มเติม เราอยากให้ในคลิปโฆษณาของเรามีอะไรใส่ลงไปได้เลยนะคะ และเพื่อแสดงถึงความสดชื่นหลังฉีดน้ำหอม ไอ้ตรงเพื่อแสดงเนี่ยค่ะ ตุ้มใส่ลงไปเพื่อให้ AI เข้าใจว่ามันจะต้องเป็นแนว fresh สดชื่นแบบนี้นะ เป็นรายละเอียดย่อยแล้วส่วนสไตล์ตรงนี้สำคัญมากนะคะ สไตล์สมจริง ภาพยนตร์ Luxury Minimal 3D การ์ตูน แอนิเมชันใดๆ เปลี่ยนได้เลยตามความต้องการนะคะ ที่มีความสมจริง นี่ สมจริงแบบคนจริงหรือเปล่า ถ้าคนจริงเพื่อนๆใส่นี้ได้เลยค่ะนะ หรือถ้าใครนะคะต้องการเป็นงานอาร์ต การ์ตูน 3D ก็เปลี่ยนได้นะคะ ส่วนสไตล์กับสมจริง ตรงนี้มีให้เลือกเยอะเลยนะ ถ้าใครไม่รู้ว่าสไตล์มีอะไรบ้าง ไปถาม ChatGPT หรือ Gemini ได้เลยให้เขา list ออกมาให้ และก็ Copy มาวางเปลี่ยนตรงนี้ เออ โอเคนะเพื่อนๆ ใครทำได้แล้วนะ เดี๋ยวไปกันต่อ มาเลย เดี๋ยวเราลุยกันต่อนะคะ เรามาดูตัวอย่างจริงกัน ตอนนี้นะคะ ตุ้มอยู่ใน ChatGPT ใช้ตัว GPT 5 นะคะ วิธีการทำ prompt ของตุ้มก็คือสิ่งที่ตุ้มแชร์เพื่อนๆไปเลยเมื่อกี้ แต่ทีนี้ค่ะ ตุ้มอยากให้เพื่อนๆนะ แนบรูปภาพสินค้าลงไป แต่แนะนำให้เป็นภาพพื้นหลังสีขาว หรือเป็น PNG ก็ได้นะคะ ใส่สินค้าอะไรก็ได้ลงไป ใครมีสินค้าอยู่ขายของออนไลน์เป็นนายหน้าเป็นคนปักตะกร้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยจัดได้เลยและก็วาง prompt นะคะที่เราเขียนกันมาเมื่อกี้ลงไปนะคะว่าต้องการ prompt แบบไหนทีนี้น้อง G ของเราค่ะเขาจะเขียน JSON มันเป็นแบบนี้นะที่ตุ้มบอกเพื่อนๆไปว่ามันจะเป็นเหมือนโค้ดโปรแกรมเมอร์เลยแต่ว่าทีเนี้ยค่ะเราก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะเพื่อนๆไม่ต้องไปเขียนโปรแกรมอะไรเลยนะเพียงแค่เรากดคัดลอกตรงนี้เห็นไหมซูมเลยค่ะนี่เบาๆหนึ่งทีนะคะกดคัดลอกเบาๆเสร็จแล้วใช่ปะเราก็ไปที่ Gemini นะคะทีนี้กดเข้ามาที่ Google Gemini นะคะเราต้องแนบรูปภาพสินค้าของเราลงไปด้วยนะและก็วาง JSON แบบนี้เลยนี่ Copy แล้ววางแต่ก่อนวางนะเพื่อนๆกดตรงนี้ก่อนนี่เห็นไหมตัว VDO ตรงนี้แล้วก็วางลงไปนะคะวางแบบนี้เลยอ้าวคลิกได้ไหมอ่ะไม่ได้แล้วเพราะว่าจำกัดไปแล้วอ่ะไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวดูของตุ้มไปก่อนนะวางแบบนี้เลยและก็แนบรูปภาพสินค้าลงไปนะคะเพียงเท่านี้ VEO3 เขาจะเจนวิดีโอมาให้ตรงนี้เลยก็คือวิดีโอตัวนี้ที่ตุ้มได้ออกมาแต่ตอนนี้ระบบมันค้างอยู่มันเลยไม่เปิดโฆษณาให้ตุ้มนะแต่ตุ้มเซฟไว้แล้วอ่ะเดี๋ยวดูตัวอย่างนี้ไปก่อนอีกทีหนึ่ง
Eau Tendre by Chanel, a breath of freshness wrapped in elegance.
เรียบร้อยเพื่อนๆเจ๋งปะ
Eau Tendre by
นะคะประมาณนี้นะสำหรับการทำโฆษณาด้วย JSON VEO3 ง่ายมากไม่ยากเลยใครทำได้แล้วก็อย่าลืมนะแชร์คลิปมาอวดกันหน่อยเพื่อนๆนะคะอันเนี้ยที่ได้อะ AI JSON VEO3 เนี่ยเขาใส่เสียงใส่เอฟเฟกต์ตัดต่อให้หมดเลยมันก็จะเป็นเหมือนธีมที่ตุ้มต้องการเนี่ยมีดอกไม้ระเบิดมีผู้หญิงฉีดน้ำหอมตอนเปิดเดี๋ยวเราลองดูอีกรอบหนึ่ง
Eau Tendre by Chanel, a breath of freshness wrapped in elegance.
เห็นปะลอยออกจากกล่องของขวัญมีดอกไม้โปรยลงมาความ luxury นี่แหละจบแล้วเพื่อนๆแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้นะคะกับสินค้าของเพื่อนๆได้เลยและก็เดี๋ยวขออนุญาตนักเรียนในกลุ่มนะเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวขอตัดลงนะคะไปแชร์บนช่องทางอื่นๆด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube นะและก็ส่วนใครนะคะที่อยากมาเรียนด้วยกันมาจอยนะในกลุ่มนี้ยังมีเนื้อหาอื่นๆให้เพื่อนๆศึกษาอีกเยอะเลยนะคะ กดลิงก์นะคะ ใต้คลิปนี้ไว้เลยนะคะ ติดต่อแอดมินบ้านเขียวนะ เป็นกลุ่มเรียน AI Content ค่ะ ส่วนใครนะคะทำแล้วติดปัญหาอะไรนะคะ ก็แคปจอมาสอบถามได้ และก็อีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวตุ้มเสริมก่อน ตอนนี้มันมีข้อจำกัดอยู่ ก็คือเวลาที่เราไปสร้างวิดีโอสินค้าเนี่ย บางทีอ่ะตัว Gemini Pro นะคะ ตอนนี้มันยังมีข้อจำกัดอยู่ ซึ่งตอนนี้นะคะ ตุ้มบอกก่อนว่าเป็นกันทุกคนเลย ก็คือตัวเวลาที่เราอัพสินค้าไปอ่ะ บางทีอ่ะ AI มันชอบทำงานไม่ตรงตามคำสั่ง หรือมันเพี้ยน มันเพี้ยนนะหลายรอบเลย ต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดมันเพี้ยนใช่ปะ เราก็ค่อยๆปรับ prompt ค่อยๆแคปจอ และก็ส่งไปให้ Gemini หรือ ChatGPT ก็ได้ บอกเขาไปเลยว่าสร้างออกมาแล้ว แต่ gen ออกมาได้แบบนี้ ต้องการให้แก้ให้หน่อยนะคะ แคปจอและสั่งน้องลงไปใหม่นะคะ เพราะว่าตอนนี้มันยังมีข้อจำกัดเรื่องนี้อยู่ที่บางทีอ่ะผลลัพธ์มันออกมาไม่ได้เป๊ะ 100% เหมือนที่เราต้องการนั่นเองนะ ส่วนใครที่แบบเรียนแล้วต้องการข้อมูลส่วนไหนเพิ่มเติม ก็บ้านเขียวนะ ติดต่อตุ้มมาได้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วขอให้สนุกกับการใช้ AI นะคะเพื่อนๆ